สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บัวสวรรค์ Channel นะคะ ค่ะตอนนี้เฮากะอยู่ที่ข้างหลังเวทีนะคะมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีเป็นมื้อสิริมงคล แห่งทีมงานของคุณพี่แพรวพราวแสงทองและก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะมื้อนี้เป็นวันเปิดวงเอาฤกษ์เอาชัยค่ะก่อนจะไปสู่งานหาเงินหาคำเนาะพี่น้องกะมื้อนี้น้องแหม่มจะขออนุญาต ถ่ายบรรยากาศด้านหลังให้พี่น้องเบิ่งสักก่อนนะคะ เดี๋ยวบรรยากาศด้านหน้าเดี๋ยวเราค่อยดูอีกครั้งนะคะโอเคนะคะ เดี๋ยวน้องแหม่มจะพาดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ของน้องนั่งแดนเซอร์แล้วก็การแต่งตัวเบื้องหน้าเบื้องหลังของทีมงานพี่แพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ เฮลพี่น้อง พี่น้องของคุณหน้าแล้วก็คุณตาคุณหนวดคุณเข่าคุณเส้นผมแล้วก็รอยยิ้มคุณแค้วด้วยนะคะ
ครับผมก็มาริโอโจ๊กครับ เจ้าของงานเพลงเพลงหยังครับ
แสงสี
เคยฟังบอเจ้าของสอง
อาจารย์แห
บ่เคยฟังพี่น้อง แต่ว่าร้องได้แม่ใส่ล่างถ้วยมากหลายเพลงอันนี้
บ่าวไทย
ล่าสุด
บ่ เพลงนั้นยังบ่ปานใดแม่ใส่ล่างถ้วย เพราะว่ามันก็เป็นอันกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วเนาะแม่ใส่บ่เคยล้างเทื่อแต่ว่าบ่สู้เพลงนี้ เพลงนี้เพลงมักไปคัก
แม่ของคนนั่น
โอ้ยข่อยว่าเดี๋ยวบอกอยู่บอกก่อนล่ะพี่น้องฝากไปหอดผู้ใดปากประแดก มาบอกให้ลูกไทบ้าน นี่เจ้าของโตจริงมากนะคะ
มักเว้าพื้นคนนะครับเป็นกิ่งขางบ้านครับ เอาไปเปิดใช้ลำโพงต่อฟังคักโหลด แต่สั่งซุ่มนี่
บ้านใดบ่มีกล้องวงจรปิดอย่าไปย่านพี่น้อง มีผู้เฒ่าอยู่แก่ใดบ่พื้นลูกไทบ้านเป็นนั่นละกล้องวงจรของแท้นะเอาหนูคือใส่อารมณ์ค่ะ
โอ้ยก่อนตื่นเต้นแห้งครับแบบว่าได้ออกสองว่าสมพู
โอ้ยโมแมน บัวสวรรค์ ซองหยังก็ว่าไม่ดูซองหยังก็ว่าไม่ดู
อ๋อบัวสวรรค์ โอ้ยอุตส่าห์ท่องได้ใจ
ท่องบักคักแม่นบ่
บัวสวรรค์ครับอุ้ยตื่นเต้นแห้งได้ออกบัวสวรรค์ Channel
เอียพี่โจกมาหาบอก
ติดตามมาดุนแล้วบัวสวรรค์ Channel
อย่าไปเสียเล่าพี่น้องหนูน่ะควรบอกนะแล้วสั่งเนาะ
เปิดเลย
ข้างหลังโตจริงของคุณพี่มาริโอโจเป็นคนตลกเฮฮาก็คือเราบอกประวัติเราแล้วว่า ไปทำงานบริษัทบ่มักเนาะ เราชอบอิสระเป็นบ่
แฟนพันธุ์แท้แฟนพันธุ์แท้
แฟนพันธุ์แท้อีหลีค่ะ
แฟนเขาปาก
มักทุกคลิปของอ้ายมักอีหลีอันลังเทือเงาเงาๆมานอนมึงเจ้าข่อยก็พ่อได้หัวลังเทือไห้อยู่สิเห็นเจ้าข่อยก็ทั้งหัวทั้งไห้
เปิดเลยครับ
มักหลายแม่บอกโคนั่น
หน้าสดนะครับพี่น้องเพราะว่าทาแต่งหน้าครับ
สดกับรอพี่น้องสดรออีหลี คนน่ะ
ให้เร็วให้ไวครับ ถ้าคุณทำเร็วถ้าคุณทำ
หลากหลายนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณคุณมาริโอโจ๊กด้วยนะคะ
ครับฝากช่องมาริโอโจ๊กด้วยนะครับ อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
พี่น้องมันต้องควรเป็นหนูเว้านะถ้าสร้างค่ะเอาก่อนค่ะ
อาที่ตามนาวิธีครับพี่น้อง
มวนแท้แน่นอน
ครับผม
คันผู้ดีมากบ่มีการให้ค่ะหัวอย่างเดียว
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวให้พี่เขาพักผ่อนนะคะ บรรยากาศด้านหลังเวทีความม่วนของเรานะคะ วันนี้นำทีมโดยคุณทัศนีหันอี้ <laughs> อันนี้แม่ๆจากสงครนะคะบ้านสองคอนอุบลราชธานีนะคะ แม่อยู่ซีท่วนเต อ๋ออีแม่อยู่ซีท่วนของหน่อยอุบลราชธานีเหมือนกัน อันนี้คุณแม่อยู่ ซีท่วนนะคะ อันนี้คือเบื้องหลังนะคะ อันนี้ฮะ อันนี้เรานั่งอยู่ที่เต้นขนนะคะ พี่น้องนำทีมโดยคุณแม่ต้อยคนสวยค่ะ ดูแลเจ้าของนี้ด้วยแม่กินข้าวกินน้ำแน่อย่าดูแลแต่ขนหลาย <laughs> ย่าได้ล่ะได้ล่ะโอ้ยย่า
สวัสดีค่ะย่าในที่
สวัสดีค่ะย่า เสนอค่ะดอกมะแม่ย่าเท่าไหร่ อันนี้ <laughs> แม่ๆจากสงขลานะคะ อุบลราชธานีนะคะ
โพไซค่ะ
โพไซ มื้อน่ะไปกินก้อยกุ้งแซ่บกุ้งเต็ด <laughs> ไปกินปลาอยู่ริมโขงมื้อนั้นนะคะ นี่ก็บรรยากาศด้านหลังนะคะ
เงินบ่ถึง บ่ลอยละสามบ่ได้
บรรยากาศด้านหลังของเรานะคะ อันนี้พี่บิวศิลาลักษ์ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ผมหมอลำ10 นิ้วบิวศิลาลักษ์
หมอลำ10 นิ้วบิวศิลาลักษ์มีผู้เดียวในอำนาจเจริญเขียนหัวตะพานค่ะ มี10 นิ้วนะคะ
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามระเบิงครับ ช่อง น้องแมมบัวสวรรค์วันโทครับ
เออบ่ดีว่ามื้อนี้บ่ดี ไปนำกันได้
น้องแมมคนสวยครับ
สวยสำคัญอยู่พี่น้องเบิ่งสันสำกล้วยหรอกค่ะพี่น้อง อันนี้น้องๆทีมงาน สวัสดีค่ะคนสวยรถแห่
อุบลสายันซาวหน่วย
อุบลสายันซาวหน่วย4
ครับอันนี้น้อง
นะคะ
สาวหมอลำเสียงสถานน้องน้ำหวานจิรภาโสทังโอทังโสทังโส
โส สวัสดีค่ะคนสวย ค่ะ ตอนนี้อันคือเบื้องหลังนะคะ อันนี้คือด้านหลังของ ค่ำคืนวันนี้นะคะ น้องนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งบรรยากาศการแต่งตัวนะคะ เฮล แล้วไปทางนี้เป็นจังใด สวัสดีครับ เป็นไดมื้อนี้ตื่นเต้นบ่เปิดแรงเปิดวงมื้อแรก
ตื่นเต้นอยู่ค่ะซ้อมตั้งแต่พุ่นล่ะจนฮอดเท่า มือสิเปิดก็ยังซ้อมอีกอยู่ว่าหั่นน่ะ
ซ้อมตั้งแต่เขาพรรษาจนฮอดมื้ออันสิออกพรรษาก็ยังซ้อมฮอดมื้อนี้มื้อเปิด เป็นมื้อตื่นเต้น
โควิดเป็นเหตุนะคะเฮ็ดให้แดนเซอร์แต่ละคนจื้อท่าบ่ได้
โควิด โอ้
เรามาซ้อมกันใหม่นับหนึ่งใหม่
มื้อนี้เปิดวงกันให้มันมานเด้อสาธุแหกหมานแหกหมาน นะคะ ขอบคุณทีมงานน้องๆพี่แพรพราวแสงทองนะคะ เดี๋ยวให้น้องๆเขาแต่งหน้าต่อนะคะพี่น้อง
เป็นที่ขึ้นไปนะครับผม
Hello สวัสดีค่ะ
ที่ขึ้นไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
กับเป็นที่นี้นะครับผมทางอาจารย์ดนตรีกำลัง
สวัสดีพี่ต้อมพี่ยุ้ยค่ะ
ขึ้นไปนะครับผม
พี่นิรุย Channel นะคะ
เดี๋ยวเรา อาจารย์ดนตรีที่
สวัสดีพี่แหม่มค่ะ
สวัสดีค่ะ คนสวย น้องกระวิน โอ้ย
ระดับขั้นตอนต่อไปเนาะนะครับผมก็มี
คนสวยของเรานะคะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมพร้อม
เรียนเชิญนะครับคุณ
แต่งหน้า 28
นะครับ เป็นที่นะครับผม
ฮะ
แต่งหน้า28แป๊บเดียว
โอ้แต่งงาน28แป๊บเดียวนะจ๊ะแบบจวดประรวดจวดๆไปสั่นแมนบอ
ผมงานเราแบบนี้ต่อนะครับผม พี่น้องเนาะนะครับผมด้านที่
<laughs> ให้มันหมานเด้อมันหมานเด้
เรียนเชิญ นะครับผม
อ
เข้ามาด้านในนะครับผมยังว่างเยอะอยู่นะครับผม
อันนี้พี่อ้ายค่ะพี่น้อง
อีกสักครู่นะครับผมเวลาที่ท่านรอคอยนะครับผมก่อน15 นาทีพี่
พี่อ้าย
มานั่งมานั่งมานั่ง
น้องเนาะ
บอกยังแน่พี่อ้าย
มา
เป็น
บอ
นั่งครับมานั่ง
หนึ่งขั้นตอนการ
พี่อ้ายบอกยังแน่
ผมบอกว่าเป็นครับผมบอกว่าเป็น
เช็ค ของอาจารย์ดนตรีครับ
บอกว่าเป็นขับรถอย่างเดียว
ผมบอกบ่ค่อยเก่งครับ
บอกว่าเก่งจริง
บ่คือหมอลำเพิ่น
มีแต่เมียบอกแม่นบอ Hello โอ้ยงามแล้วล่ะสีรีบนะ
กินข้าวกินน้ำไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยังค่ะ
กินข้าวกินน้ำไป
เขาบ่กินกินแต่น้ำค่ะ
น้ำแบบไหน
น้ำเปล่าค่ะ ไดเอท
test ทดสอบ
<laughs> คนน่ะ เอาคักๆแม่ข่อย
เปล่า
สวยแล้ว
ทดสอบ test
อันนี้คุณแม่นิรุย
เปล่าว่าขึ้นฉาก
ตอนนี้
Channel นะ
คอนเสิร์ต
เป็นการ sound check
จ๊ะ เอาต้องขึ้นคอนเสิร์ตนำบ่
แม่น
อาจารย์นักดนตรี
ขึ้นคอนเสิร์ตน้ำเล็กหน่อยขึ้นเพลงโชว์
ไอฮาม
อ๋อ
การดนตรีครับผมสวัสดีครับอาจารย์ดนตรีทุกท่านนะครับ
ก็กำลังแต่งหน้าแต่งตัวกันนะคะ อันนี้ให้เนี่ยนี่เขียนคิวพี่น้อง
กับผมนาย เด็กชายสายันน่ารักนะครับอยู่
เฮ ลสวัสดีครับ
วิ่งนะครับที่ได้มา sound check ขออนุญาตเปิดกล่องเลยนะครับกล่องเปิดเลยครับเพราะว่า
อาจารย์ หำขึ้นเมกเขาจะมาเล่นซอย
sound check เรียบร้อยมอนิเตอร์ค่อย
ผู้ใดก็หำ
ให้อาจารย์มือ mix
อาจารย์หำ
เอาครับเพื่อความรวดเร็ว
อาจารย์ทำรายการดนตรี
นะครับในการ
อ๋ออาจารย์
กัน
sound check ครั้ง
หำ
ว่าหำถามโหลดเนาะ
นี้ โอ้ตีครับผมโอ้
อาจารย์หำการดนตรีอยู่ที่เลิงนกทาใช่ไหม
ลืมเช็ค
บัวสวรรค์
เออ
กันว่าหำเอียงยังว่าหำโหลด
มักหำเด้อ
ว้ายบ่แม่นล่ะได้ยินว่ามันบ่คุ้นหูนี่ล่ะ
กันว่าหำยังว่าหำกันนะ
มอนิเตอร์อันไหนไม่พอใจหรือว่ายังไงก็บอกอาจารย์
นั่นก็บรรยากาศนะคะ
มือสาวอาจารย์น็อตคุยงานหน่อย
อันนี้กำลังเคลียร์เงินอยู่ค่ะพี่น้องอุ้ย
ทำเป็นพอดีไหมครับอาจารย์มือกลอง
อันนี้พี่ๆนะคะของเราค่ะอันนี้ตลกสาวผู้ลู่เสริมค่ะ
โอเคครับผมโอ้ ขอบคุณหลายๆครับผม
คนสวยค่ะ ฮัลโหล
ผู้สวยบ่
สวยค่ะ
สวยบ่คะตลกด้วยให้มัน
สวยจ้า
ยุยยุย
<laughs>
เขากันตลกแบบสวย
กองโอเคเรียบร้อยแล้วต่อไป ทับบ้าครับ
บ่สวยบ่ได้บ่สวยบ่ได้มาอยู่น้ำแพ้วพ้าวเขาว่า
ทับบ้า
ยุย
คุณน่ะ
ยังไม่พระสันนั่นนะ
สายของ
เพราะว่ากูเป็นลิงเพราะว่ากูจะแต่งหน้าเป็นลิงยุยยุย
วง แสงจันทร์
ยุย
แต่สิคือกันบ่
แดงโอ้
เพราะว่าบทมันเป็นแบบนั้น
ที่คอมโอ้ย
อ้าวผู้บางงามคือสิมาแต่งเป็นกบจังสั่นบัดนี้พี่น้อง
มอนิเตอร์ที่ตัวโอเคไหมครับ
อีมัน
เอาเบิ่งแน่เอา
ที่กลองโอเคไหมครับทับบ้าครับ
เขาว่าเจ้าคือกบแก้ข่าวแม่
เอาลงครับที่กลองครับเอาลงครับอาจารย์
มัน บ่ได้คือมันว่าอ้าวเบิ่งที่ละบักงามนึงนี่
ชิดครับ ครับ
แม่นผู้บางงามเบิ่งในดังก็คมนุ่มกะตั้งพี่น้องเบิ่งแน่พุ่นน่ะ
พอดีไหมครับอาจารย์ ที่เครื่องเป่าครับพอดีไหมครับทับบ้าครับตักสาม
คนบ่หัวอวบ เป็นกบบ่ได้เนาะ
บ่ได้เป็นเด้อ
เฮาบ่ได้เป็นกบ
ทับบ้าพอดีไหมครับอาจารย์ครับ
<laughs> มีบ่ลิง ลิงจังไดคือผู้งามแท้
พอดีไหมครับอาจารย์ ทับบ้า
บอมันคนละบท มันคนละฉากค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
มันคนละฉากค่ะ
ต่อไปเบียดครับอาจารย์ครับ
เป็นไดทางนี้โอเคไปฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มีแตะปูสวยๆหางเครื่องแพรวๆพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยสะอ่อน
เปิดโนซิเปิดแล้วหรือว่าเปิดทำครับ
คนสวย คนสวยนางแกนั่นบ่
ทำครับอาจารย์ครับเบียด
น้องเฟิร์สคนสวยนะคะ
สมก็เป็นไอ้หำกันดนตรีครับ
อันไหนก็
สวัสดีค่ะวันนี้เราต้องพูดเก็บพี่น้องศิลปินมาหลากหลายแห้งมาหลายนะคะห้ามพลาดไม่
ธรรมดาแต่ไม่ได้ผมบอกว่าสาวเพียงก่อนเนาะ
ห้ามค่ะ
ว่าจะเป็นไอตีชัยนร งคุณ
ตีชนะลง
ว่าอาจารย์หลวงเมื่อกี้ด้วยอาจารย์เนี่ย
แม่บัวผันทั้งโส
พังโซ
เห็นมั้ยไม่ทำครับ
คุณพี่เด่นชัยแล้วก็อันอุ้ยหลาย
ไม่ทำหรอ
มาริโอโจก
มาริโอจวกมาอัน
ไปมาแล้ว
แตงโมแซบเวอร์ก็มาอุ้ยหลายแฮงพี่น้อง
บ่ คือเลิศ มื้อนี้คุ้มแม่นบ่
คุ้ม บัตร200ก็ถือว่าคุ้ม แต่ว่ามื้อนี้เขาเก็บแค่100
แม่นบ่
บาทนะคะ แต่ว่าเงินที่เขาเก็บมานี่เขาจะเข้าทำบุญกับทางโรงเรียน หรืออาจจะเป็นทางวัดทางสี่เขาก็สิแบบทำบุญ
เปิดครับ
ทำบุญให้แม่เทพด้วยเนาะ
ไป แมนค่ะต้อง
ดู
ให้แม่
ให้คุณแม่นำ
เอากีตาร์ก่อนก็ได้ครับ
เทพเฮาแข็ง
มื้อนี้
เอา
แรงเศร้า
อาการ
กีตาร์ไปหน้า
ไวๆ
แมนมื้อ
อาการดีได้ยินข่าวว่า
กีตาร์ครับ
นี้คุณแม่แบบมื่นตาวิดีโอคอล
เมื่อนตาแล้ว
เพื่อความ
แบบอันนี้
เอ
รวดเร็ว
แล้วถือแบบทุกคนดีใจแฮงนะคะ
อ
ทีมงานเพราะว่าแม่เทพก็ถือว่าเป็นแม่ของอัน
พี่แพ้วเป้าค่ะ
ลูกๆทุกคนนำเพราะว่าเขามาอยู่นี่กันมีแต่แม่เพิ่นดูแลนะคะเขามาแบบต่างบ้านต่างเมืองเนาะมาหาเหตุงานพี่น้อง
แม่เทพนี่ลูกหลาย
ลูกหลายอีหลี ลูกแบบ40-50 คน
ขวัญกำลังใจของลูกๆนะคะให้แม่เทพเศร้าไวๆเนาะ
แมน แมนค่ะ
นี่ล่ะกำลังใจสำคัญของเฮามื้อนี้นะคะ คือแม่เทพนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวน้องเมย์จะพาไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆอีกนะคะว้า
กีตาร์ครับที่ตัวครับดูมอนิเตอร์ด้วยนะครับอาจารย์
อ้าว ลูก เล่ลูก
มอนิเตอร์ที่ตัว
เอา
โอเคครับที่กองครับอาจารย์ครับกีตาร์โอเคครับมอนิเตอร์กีตาร์ที่เครื่องเก่าครับ
เอา คักหลายโพดโพ เป็นยังไงมื้อนี้เปิดวงวันแรก
กีตาร์ที่เครื่องเก่าครับอาจารย์ที่เบส
ตื่นเต้นคือเก่า
โอเคครับ
ตื่นเต้นอันนี้นางเอกสาวนะคะ
ต่อไปคีย์บอร์ดครับอาจารย์
นางเอกสาวดาวตลก <laughs> เมื่อนั่นละพี่น้องเมื่อที่งานวันเกิดพี่แพ้วละอันที่ว่าอันเป็นแม่ม่านน่ะแม่นบ่ผู้นี่ล่ะผู้
คีย์บอร์ด
หัวคักหัวแน่
สวยๆ เออ <laughs> หนูหัวค่ะกโม
ได้ยินแต่เสียงผู้เดียว
ดูก่อนก็ได้ครับดูซ้อมครับ
ได้ยินแต่เสียงผู้เดียวแม่นบ่
แต่เสียงผู้เดียว
ดูครับ
เอาเนาะสูบ่หัวสิเป็นคันเฮ็ดบ่เป็นตาหัวเขาสิหัวบ่เนาะแม่นบ่
ตลกนอนยังวะ
นี่แหละค่ะพี่น้องอันนี้คือเบื้องหลังนะคะ อันนี้คือแต่งสวยค่ะเดี๋ยวจังหน่อยสิไปแต่งตลก
ดูมอนิเตอร์ที่ตัวครับ
น้อยรอติดตามตลกปีนี้ฮะ
อาจารย์ครับ โอเคครับที่เครื่องเก่าโอเคครับที่กองครับเบส
เลิศ แต่ว่าปรากฏว่าอันเห็นในไตเติ้ลเห็นซุกล้อนะบ่ฮู้ว่าสิซุกไปหยังนะคะ
เอาขึ้นจริงครับ อาจารย์มอนิเตอร์อัพ3 เครื่องเบสครับเบสครับ
แต่เบิ่งรอติดตาม
โอเคค่ะเดี๋ยวให้น้องๆเขาแต่งตัวก่อนนะคะ
ซ้ายครับ
ค่ะพี่น้องเบื้องหลังเขาก็จะมาประมาณนี้นะคะเดี๋ยว มื้อนี้น้องแหม่มจะเก็บภาพบรรยากาศให้ได้หลายหรือว่าหน่อยที่สุดกะแล้วแต่สภาพสิ่งแวดล้อมของมื้อนี้นะคะพี่น้องกะมื้อนี้ขอให้ปลอดฝนปลอดฝนก็แล้วกันนะคะขอให้ปลอดฝนปลอดฝนขอให้ทีมงานพี่แพรวาแสงทองจงพบเจอประสบความสำเร็จทุกๆด้านทุกๆการแสดงทุกๆสถานการณ์ทุกๆหม่องทุกๆบอนที่ไปนะคะพี่น้องอย่าให้มีอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงนะคะสาธุ แป้ง <laughs> ตีของพร้อมนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เอาไว้สมิสก่อนเดี๋ยวน้องแบบจะไปเก็บภาพบรรยากาศต่างๆให้ดูอีกคลิปต่อไปรอชมกันนะคะ